สวัสดีปีใหม่ค่ะ สวัสดีปีใหม่ทุกๆท่านนะคะเมื่อกี้คือไลฟ์สดแล้วก็ไม่รอดเพราะว่ามาเช็คทีหนึ่งอินเทอร์เน็ตคือ มันไม่เสถียรเลยจริงๆ <laughs> ก็อยากจะ เหมือนแบบอันนี้รู้สึกตื่นเต้นนะเอาพูดตรงๆ เพราะว่าปางไม่เคยแบบว่ามาคุยอะไรแบบนี้นอกจากทำคลิปใช่ไหมคะ มันก็จะแบบเป็น dialogue ของมัน แต่ว่าครั้งนี้ก็คืออยากจะมาอวยพรก่อนนะคะ ปีที่แล้ว สองพันยี่สิบเอ็ด นะ เป็นปีที่แบบว่าหนักหน่วงจริงๆ ปางอยู่ที่ออสเตรเลียนะคะ ก็ไม่ได้รู้สึกดีไปกว่าเพื่อนๆเลยนะคะ ก็คือทำอะไรก็ไม่ได้ ล็อกดาวน์ตลอด แล้วยิ่งแบบ melbourne เป็นเมืองที่ล็อกดาวน์เก่งที่สุดในโลก ก็คือแบบแทบไม่ต้องทำอะไรเลยค่ะ โอ้ยแบบแล้วก็กลัวไปหมดว่าเออจะติดโควิดไหม เพราะว่าโควิดอ่ะก็กลัวว่าเออถ้าตัวเองติดเนี่ยคนอื่นจะต้องเดือดร้อนใช่ไหมคะ ก็หลายอย่างเลยเป็นปีที่แบบหวาดระแวง เป็นปีที่แบบอะไรก็เหมือนจะประสบความสำเร็จก็ยังไม่ ก็ยังยังจะต้องแบบทำนู่นทำนี่ต่อไป หรือแบบ อะไรที่คิดไว้มันก็ยังไม่สำเร็จอะไรอย่างเงี้ย ปางก็รู้สึกว่าเออนะ เป็นปีที่เหนื่อยจริงๆนะคะ ก็ไล่มาตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบ สองพันยี่สิบเอ็ด ก็ยังเหนื่อยอยู่ ก็ ปางก็รู้สึกว่าปีหน้าฟ้าใหม่ ก็คือวันนี้ที่ปางอัดก็วันที่สองอะนะคะ January ปางก็รู้สึกว่า มันจะต้องดีกว่าเดิม อืม ก็เลยอยากจะมาอวยพรนะคะ ทุกคน คนที่ติดตามปาง คนที่แบบกดไลค์กดแชร์นะคะ พี่ๆทุกคนที่เป็นกำลังใจให้ คนที่ดูเฉยๆก็ดีนะคะ ก็อยากจะให้ Subscribe ให้ปางด้วยนะคะ ก็ขอบคุณทุกกำลังใจมากค่ะ ขอบคุณที่แบบว่าอยู่ด้วยกันมานะคะ ก็ มีทั้งคอมเมนต์ที่แบบว่าแนะนำว่าเออควรทำอย่างนี้นะ หรือว่าเอออันนี้ก็น่าสนใจลองทำอันนี้ไหม ก็ขอบคุณทุกคอมเมนต์เลย ปางก็น้อมรับมาปรับปรุงนะคะ ขอบคุณทั้งพี่ๆที่อยู่รอบกายเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็นพี่พาพี่อีพี่ทุกท่านเลยนะคะ ที่คอยแบบว่าสนับสนุนเราแบบว่าแนะนำเรานะคะ พี่ตั้มอะไรอย่างเงี้ยคอยช่วยเหลือเรา ไม่ว่าจะเป็นครอบครัวเราน้องเรานะคะ คอยแบบว่า แนะนำนู่นนี่นั่นว่าเออควรทำอย่างนี้เหมือนเป็นโปรดิวเซอร์ของเราเลยอะไรเงี้ย ก็ต้องขอบคุณมากจริงๆนะคะ เพราะว่า ถ้าไม่ได้ทุกคนปางก็ไม่รู้ว่าแบบจะยังทำคลิปจนถึงตอนนี้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ถึงคลิปมันจะแบบคนดูไม่ได้แบบหูยอดเยอะหรือว่าคน subscribe ไม่ได้เยอะอะไรเงี้ย แต่ปางทำแล้วก็รู้สึกมีความสุข กับสิ่งที่ทำจริงๆนะคะ ก็จะทำต่อไปและปีต่อต่อไปปางก็จะทำให้แบบคอนเทนต์ให้มันดี ให้มันปัง ให้มันแบบตอบ ตอบโจทย์ว่าแบบทุกคนอยากจะดูอะไรอะไรอย่างเงี้ยที่ออสเตรเลียที่ melbourne นะคะ ก็ ปีหน้า ก็คือปีนี้แหละ ปีนี้ปางก็ขอให้ทุกคนนะคะ มีความสุข โรคภัยไข้เจ็บอย่าได้เบียดเบียนโควิดจงหายไป หรือเป็นแค่ไข้หวัดธรรมดาเดี๋ยวก็หายอะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือว่าอะไรก็ตามสิ่งไม่ดีก็ให้ทิ้งไปในปีเก่านะคะ ปีใหม่ก็ขอให้ร่ำรวยเงินทอง คิดสิ่งใดสมปรารถนานะคะ ขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขปังปุริเย่ไปเลยค่ะ นะคะ ก็ไม่มีอะไรค่ะ แค่อยากจะมาขอบคุณทุกๆท่านนะคะ แล้วก็อวยพรปีใหม่เท่านั้นเองนะคะ ก็ขอบคุณมากจริงค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้มาปาง Channel ด้วยนะคะนะคะ ไว้เจอกันในคลิปต่อไปนะคะ ว่าจะเป็นอะไร บ๊ายบายค่ะ